สวัสดีครับ ขอเชิญคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่การแข่งขันฟุตบอล Women International Match นะครับหรือว่าฟุตบอลอุ่นเครื่องของฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยครับวันนี้จะลงสนามพบกับทีมชาติบังกลาเทศนะครับในส่วนของผู้บรรยายวันนี้อยู่กับผมสารันยูนรากุลสมีและคุณวิสรุตมีบำรุงครับ เกมเริ่มนะครับทีมชาติบังกลาเทศเริ่มเขี่ยลูกก่อนในชุดสีแดงบุกจากขวาไปซ้ายเลยครับแล้วไหลขึ้นหน้ามามีธนิการลากขึ้นมาเลยครับแล้วข้างในมีรออยู่2คนธนิการเลือกเปิดเข้ามาแล้วเสาแรกโอ้โหชาร์จแล้วซ้ำอีกทีหนึ่งโอ้โหไม่ได้ประตูขึ้นนำเลยครับจากแมดิสันแคสทีนครับวันนี้โอกาสทองครั้งแรกในช่วงนาทีแรกเลยครับ
โอ้โหไม่ถึง2นาทีครับเมดิสันแคททีนจากนอร์ทแคโรไลนา ลูกยิงหลังเท้าครับมันใต้ลูกไปหน่อยครับเมดิสัน
ปณิธานี่จะเป็นตัวออกบอลจากแดนหลังของไทยนะครับ ให้มาแล้วพลิกเล่นเองครับโอ้แทงลูกนี้หลุดเลยไม่มีธงนะครับเสาวลักษณ์หลุดเดียวๆเสาวลักษณ์เพ่งงามเดี่ยวจริงๆเสาวลักษณ์เลือกยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ1-0จากเสาวลักษณ์เพ่งงามครับ
จังหวะนี้เช็คล้ำหน้าพลาดนะครับแนวรับของบังคลาเทศ เจอที่เด็ดของสาวลักษณ์เพ่งงามครับ แฟนๆทีมชาติไทยได้เฮไปก่อนนะครับ สุนัขจากไทจงบูเวลนะครับจ่าฝูงชัยนิดไทเปซุปเปอร์ลีกนะครับนี่ครับ นี่ครับ จังหวะนิ่งและเลือกเยือกเย็นนะครับ มียิงลอดขาเข้าไป
ผู้รักษาประตูอย่างรุปนาก็เหมือนชั่งใจด้วยนะครับออกมาก็ออกไม่สุดกลายเป็นว่าพอออกไม่สุดเนี่ยมุมมันเปิดกว้างขึ้นนะครับ มีให้เลือกเพียบเลยครับทางขวาของบังคลาเทศลากบอลขึ้นมาเองครับ มองตัวไหนให้ทางขวาแล้วมีตัววิ่งอยู่ด้วยไม่ล้ำหน้านะครับ แตะลอดขามาได้แล้วในกรอบเขตโทษมี2คนเลือกช้อยไหนไหลมาตรงกลางแม่ยังมีกาญจนาพรบีบเข้ามาสกัดไปได้ยิงอีกทีนึงเข้ามือของทิชานาโนไทยโดนส่องแบบนี้2ครั้งแล้วครับ
โอ้โหนี่เขามาได้เรื่อยๆครับบังคลาเทศบอลทางขวาแล้วหักมาครับยิงไม่โดนสุดท้ายได้จบเลยครับ
พอได้ประตูขึ้นนำนี่เหมือนทีมชาติไทยก็มีไปผ่อนเหมือนกันนะครับ พยายามจะเล่นบอลตามช่องเนี่ยครับอาศัยจังหวะแบบนี้หลุดขึ้นมาอีกแล้วแล้วที่หลุดขึ้นมาเดี่ยวอีกแล้วจิราพรยกลูกนี้ 2-0 เลยครับโอ้โหไม่มีธงล้ำหน้าแบบนี้ก็นิ่มๆเลยครับจิราพรมงคลดีครับทำประตูให้ทีมชาติไทยขยับหนีเป็น2ลูกแล้ว
นี่ครับแฟน hardcore ก็มาเชียร์บอลยาวจากปณิธานะครับนี่เพื่อนร่วมทีมเดียวกันนะครับ แล้วสุดท้ายเจียรพรกระดกข้ามผู้รักษาประตูรุบหน้าเข้าไปเลยครับ แต่งหนึ่งจังหวะแล้วมองไปหน้าประตูครับ สุดท้ายนี่เห็นผู้รักษาประตูออกมาแล้วก็กระดกข้ามไป 2-0 นะครับ ทีมไทยขึ้นนำบังคลาเทศนะครับ
คือทีมชาติไทยการได้ประตู2ประตูที่ผ่านมาใช้จังหวะในการเล่นไม่เยอะนะครับ แทงบอลแนวลึกแล้วก็มีผู้เล่นคอยวิ่งอยู่ข้างหน้า เป็นบอลทุ่มของบังกลาเทศนะครับ ทุ่มเข้ามาแล้วรีแอนไปปั๊มลูกนี้ตรงแถว2ลองยิงไกลก็ไปเข้ามือของทิชานันเลยครับ
ตำแหน่งยืนดีด้วยครับทิชาดันสดชื่น นี่ครับจังหวะปั๊มแล้วยิงไม่จับเลยนะครับ
ดูว่าข้างใน ผู้เล่นของบังกลาเทศมี4คนเปิดมาแล้วได้โมงสะบัดลูกนี้อ้าวได้เลยครับโอ้ไล่ขึ้นมาเป็น1-2จากชัมซุนนาฮาครับในนาทีที่29
โอ้โหนี่เอาจนได้ครับ ซัมซุนนาฮา จังหวะขึ้นเทคนี่ บอล เครียดอยู่ครับตอนนี้ดูครับเตะมุมเปิดแล้วนี่บอลมันข้ามทาง เบดิสันแคททีนไปครับ แต่ธนิการนะครับจังหวะจะขึ้นไปแล้วมันไม่ถึง แล้วโหม่งลูกนี้ครับ เช็ดเสาเข้าไปครับทิชานันพยายามจะเช็คเสาแล้ว นี่ครับแม่อยู่ข้างหน้าปาริชาติด้วยครับ ทาง ซัมซุนานี่ครับตีไข่แตกไปแล้วครับ1-2
โอ้นี่ปาริชาติ เข้ามาตรงกลางครับรีแอนลัช รีแอนจ่ายทะลุช่องอีกแล้วดูแมดดิสันบ้างทันไม่ทันแมดดิสันเลือกยกหนีอีกแล้วแล้วบอลเข้าครับโอ้โหนี่ยิงลักษณะเดียวกันกับประตูที่2ของไทยเลยนะครับทีมชาติไทยขยับหนีอีกครั้งเป็น3-1จากแมดดิสันแคสทีนครับนาที34
เด็ดขาดเลยครับ จังหวะแทงช่องของเลียนรัสนะครับหลุดขึ้นมาเบดิสันจิ้มเข้าไปเลยครับบอลเช็ดเสาเข้าไปครับ โอ้จังหวะนี้ผู้รักษาประตู ลุกนาพยายามจะออกมาแต่ว่าออกมาไม่สุดเลยครับ แล้วเบดิสัน ยิงสวนมาจังหวะนี้ นี่ครับบอลมันไปเช็ดเสาด้วยเลยครับ3-1ครับทีมไทย
ปาริชาติเปิดมาแล้วได้โหม่งนะโอ้โหโดนไม่เต็มนะครับลูกโหม่งของธนิกานี่พยายามก้มศีรษะลงไปโหม่งแล้วนะครับ
จังหวะเทคคนเดียวครับธนิการมันโดนบางไปหน่อยครับดูอีกครั้งหนึ่ง เปิดมาแล้วโฉบตัดหน้าครับ จะเช็ดไปเสาสอง แต่ว่าบอลมันโดนเฉือนๆครับ
หายไปเหมือนกันครับแต่พวกเขาเป็นทีมที่ต่อบอลขึ้นมาได้ดีนะครับ แล้วก็ครองบอลเหนียวใช้ได้อยู่เหมือนกันแต่จังหวะนี้ไปมากจังหวะไทยไปตัดมาได้จิราพรคือหลังมาตาวดีย้อนกลับมาจิราพรไหลต่อจังหวะนี้เสาวลักษณ์ยิงโอ้โหเน่งๆไปติดเซฟของรุปนาครับนี่เอี้ยวตัวเลือกมุมแล้วนะครับ
จิราพรให้สวรักษ์จับแล้วยิงครับไปติดเซฟ บอลมันติดขาไปหน่อยนะครับทางสวรักษ์
สกอร์นำอยู่ 3-1 ในช่วง ท้ายครึ่งแรก ยืนอยู่ที่บอลเป็นโมนิก้านะครับโมนิก้าข้ามหลอกแล้วริตูเปิดมายังไปติดธนีการอ้าวแล้วตรงนั้นเก็บได้มีล้มลงไปผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรได้ยิงลูกนี้ซ้ำอีกทีหนึ่งไปตรงตัวของทิชานันครับโอ้โอกาสอีกครั้งของบังกลาเทศก็ยังไปตรงตัวผู้รักษาประตูของไทยครับ
ตัวสำรองที่ถูกส่งลงมาในครึ่งหลังครับยิงไกล
แล้วเปิดยาวขึ้นมาแมดิสันแคสทีนลองยิงไกลลูกนี้โอ้โหสวยงามจริงๆครับโอ้ลูกนี้ของแมดิสันแคสทีนทำประตูที่2ให้กับตัวเองและไทยหนีเป็น4-1แล้วครับ
โอ้นี่ครับ สัญชาตญาณของเพชรฆาตครับเปเดสัน โอ้โหนี่ทิชานัน assist นะครับ ให้มาแล้วยิงลูกนี้ครับใบไม้ร่วงครับโอ้โหเข้าประตูไปเลยครับเปเดสัน ขวาลูกนี้ครับแม่สุดสวยครับประตูนี้
เหมือนเล็งอยู่แล้วนะครับเพราะรู้ว่ารุปนาเนี่ยเป็นผู้รักษาประตูที่ชอบออกมาตัดบอลครับ นี่พอเห็นว่าออกมาไกลหน่อย ยกข้ามเลยครับ โอ้แล้วก็ไหว้ขอบคุณรุ่นพี่อีกแล้วครับดึงจังหวะหลอกแล้วให้ตรงกลางปลื้มใจถ่ายออกมาสวยเลยครับมีพื้นที่ บอลขึ้นมาตรงนี้ปาริชาติให้มาหลุดเดียวอีกแล้วอู้แต่ว่ามีตัวตามประกบแล้วจิราพรลากมาโอ้โหบอลมันพันแข้งพันขาสุดท้ายมันยิงไม่ได้เลยครับหาจังหวะจบไม่ได้มีล้มลงไปด้วยโอ้แล้วผู้ตัดสินให้จุดโทษกับไทยนะครับเนี่ย โอ้โห
โดนใบเหลืองไปนะครับ
ได้แล้วก็ลุกขึ้นมาสังหารเองเลยครับจิราพร มาดูว่าลูกที่5จะมาไหมทำไปแล้ว1ประตูนะครับวันนี้จิราพรมงคลดี เจอกับรุปนาจิราพรยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับไปทางซ้ายมือของตัวเองครับทีมชาติไทยขยับหนีเป็น5-1จากจิราพรมงคลดีครับ
นาทีที่59ครับ จุดโทษของจิราพรครับแล้วเป็นประตูที่2ของเธอนะครับในเกมนี้ ตอนนี้มีลุ้นแฮตทริก2คนแล้วนะครับ ดูภาพช้าของจิราพรครับยิงจุดโทษนิ่มๆเข้าไป
โยกหนีเข้าในจ่ายมาที่ปลื้มใจแทงต่อสวยอีกแล้วครับจิราพรยังให้ไม่ได้เพื่อนอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าแล้วแทงลูกนี้หลุดขึ้นมาอีกแล้วเสาวลักษณ์เอาแล้วครับเข้าเหลี่ยมเสาวลักษณ์ยิงโอ้โหยังไปติดซ้ำอีกทีข้ามคานครับโอ้โหเสาวลักษณ์ยังไม่ได้ประตูที่2ของตัวเองในวันนี้
โอ้จังหวะนี้น่าได้สุดๆครับสวรักษ์เพลงงาม นี่ครับ ปลื้มใจแทงช่อง แล้วจิรพรไหลช่องต่อ สวรักษ์เกี่ยวมาได้ทางขวามีครับแต่สวรักษ์เลือกจะยิงเองจังหวะแรกติดเซฟแล้วจะตามซ้ำด้วยการกระดกข้ามมาลูกนี้ก็ข้ามคานครับ โอ้โหเยือกเย็นเหลือเกินครับสวรักษ์
แต่มุมของไทยนะครับ เปิดมาถึงเสา2ได้ขึ้นเทคลูกนี้ยังไปติดเซฟของรูปนาเอาแล้วกระดกแม่เกือบจะข้ามหัวพวกเดียวกันเองนะครับยังดีว่ากระโดดแล้วก็คว้าบอลไว้ได้
ดูครับลูกเตะมุม ใจโบ่งครับปณิธา สกัดเกือบผิด
กุลิศลาเกี่ยวบอลได้ ไหลต่อให้แมดิสันเปิดมาทางซ้ายโอ้โหโล่งเลยครับจานิสตาจีนันทุยาจานิสตาดึงเข้าขวาจานิสตาเข้าขวาแล้วต้องยิงลูกนี้หักข้อแม่ยังไปติดเซฟอีกโอ้โหนี่มุมเปิดมากๆแล้วนะครับแต่ยังยิงไปติดรุปนา ยังจับจังหวะของตัวเองไม่ได้นะครับ ปลื้มใจ เปิดเข้ามาลูกนี้โอ้ต้องปัดมาก่อนแล้วยังไม่พ้นอันตรายขวัญดารินซัดเลยลูกนี้โอ้โห เกือบจะได้ครับนี่บอลถากเสาออกไปครับ
บอลมาเข้าทางครับขวัญดาริน เตะมุมของปลื้มใจครับนี่จะหลอกยิงเลยครับโอ้โหยังปัดมือเดียว บอลเคลียร์ไม่พ้นอันตรายแล้วขวาลูกนี้ของขวัญดาริน บอลไม่ตรงนะครับ
คลองบอลไว้กับตัวครับ ให้มาที่พิสมัยสอนใสพิสมัยเห็นแล้วเนี่ยครับแทงต่อเลยขวัญดารินหลุดขึ้นมาแล้วไหลให้ปล่อยให้จนิสตายิงโอ้โห แล้วนี่กุลิศลาคือปล่อยให้จนิสตาเดี่ยวๆแล้วนะครับแต่วางเท้ายิงไม่ดีครับหลุดออกไปน่าเสียดายมากครับ
โอ้โหเจ้าตัวเสียดายครับแล้วดูครับจอบเก่าอย่างขวัญดาริน ติดเครื่องมาเลยครับแล้วป้อนให้น้องจังหวะนี้ ซ้ายของเจนิสตามันเบี้ยวไปหน่อยครับ
นาที 94 แล้วครับตอนนี้ทดเกินไปแล้ว เปิดเข้ามาอ้าวแล้วเกี่ยวบอลลงได้กุลิศลาไม่ถึงเลยครับแม่จับบอลไม่ดีแล้วผู้ตัดสินชาวเวียดนามก็เป่าจบเกมครับทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติบังกลาเทศไป5-1เลยครับวันนี้ผมสรัญยูณรากุลศมีและคุณวิสรุตมีบำรุงขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ